อาจารย์เขาบอกว่ารอด้วย เขาบอกว่ารอด้วย คุณไข่ bye bye โอ้ bye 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 น้ำใส bye bye
แล้วสิกอ่ะ
เดี๋ยวสิกเดี๋ยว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 เขากำลังมีอีเวนต์อยู่
เจ้าของงานหาย
ตอนนี้สิกกำลังมีอีเวนต์กับ แฟนคลับอยู่นะครับ ตอนนี้ member คนอื่นเดินไปแล้วนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์สองห้าหกหนึ่ง เนื่องจากมิวสิกมาวันนี้นะครับ ก็เลยแบบเหมือนจัดงานวันเกิดย้อนหลัง ระหว่างแฟนคลับกับมิวสิกนะครับ ตอนนี้ใน Digital Life ทำอะไรกันไม่รู้ <laughs> อ่ามีมิวสิกถ่ายรูปแฟนคลับนะครับ โอ้อยากรู้จริงๆเลยกล้องใครกล้องสิกเองหรือว่ากล้องคนอื่น โอ้ยมีเซลฟี่กับใครด้วยอ่ะ อ๋อ
เราต้องมาลุ้นกันนะครับว่าคืนนี้จะเห็นเราไหม
ไม่ลุ้นครับไม่สนใจครับ <laughs> แค่สิกถ่ายรูปพวกเราก็โอเคแล้ว <laughs> ส่วนจะลงรูปอะไรก็ช่างเขาครับ
ไม่ไม่หมายถึงว่ารูปนั้นจะติดเราไหม
โอ้ไม่ได้ซีเรียสครับตรงนั้น คือถ้าคือหมายความว่าถ้าติดอ่ะคือกำไร
แต่ ใช่
เอ่อถ้าไม่ติดเราก็ไม่ซีเรียส
แต่แค่เขาหันมาก็ดีแล้ว
โอ้
อ้าวอ้าว
เห็นละเห็นแล้วแบบเบอร์เบอร์
ไอ้ลูกไอ้ลง แค่นี้ก็พอใจแล้ว
ก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามิวสิกจะออกมานะครับ ตอนนี้มิวสิกกำลังสนุกกับการเล่นกล้องนะครับ ปกติจะเป็นโอตาถ่ายนะครับคราวนี้มิวสิกถ่ายเองนะครับ เอาไว้ไปลุ้นกันนะครับว่าภาพ ไอ จี ของ มิวสิกจะลงภาพอะไรนะครับ
ไปถ่ายกันตรงนี้เลยครับ
มิวสิกออกมาแล้ว ว้าย เอาละครับ โอ้ยน่ารักมาก เอ้ย สุดยอดมาก ตอนนี้สิกถ่ายรูปกับ standee นะครับ มีเซลฟี่ด้วย
เขาจะแบกกลับเหรอ
แบกกลับแบกกลับ ซิกซิกแบกกลับเองเลยนะครับ
ฮะ นี่แบกกลับเหรอ
เอาเขาแบกกลับสิ ถูกแล้วถูกแล้วทำถูกแล้ว ซิกยินดีด้วยนะสิบเจ็ดแล้วนะ <laughs> เออโชคดีนะ เออ
แค่นี้ก็พอใจแล้วมึงเนี่ย
สุดยอด เออรู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีมากครับ กลับบ้านได้แล้ว
<laughs> แค่นี้ก็ปลื้มแล้ว <laughs> สุดๆครับวันนี้ ครับ เดี๋ยวจะไปจบกันด้วย นั่นนะครับ ตอนนี้คนก็ทยอยกลับแล้วนะครับ อุ้ยอยู่อยู่จุดที่ดีมากเลยอ่ะ สามารถจะถ่ายกับน้องพอดีใช่ไหมเออ น้องมายืนให้ถ่ายด้วยอ่ะ เออ รู้รู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกันก่อนนะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอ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 ดูรูปได้ไหมที่ที่ที่ถ่ายน้องน้องสิกไปอ่ะ
ถ่ายวิดีโออะค่ะ
เหรอ อ๋อถ่ายเป็นวิดีโอเลย โอ้ย เกิดความอิจฉา <laughs> แล้วแล้วแล้วคามิมิวสิกมาครับ หรือว่าคามิคนอื่น
ตันแล้วค่ะ
ฮะ
ตันมิวสิกแล้วค่ะ ตันตันโอชิ
โอ้เป็นโอชิตันด้วย โอ้สุดยอด โอ้ แบบว่าประสบการณ์ล้ำค่ามากวันนี้ <laughs> โทษทีครับ ไปแล้วนะครับ ไปหมดแล้วนะครับ นี่คือคนที่เหลือนะครับ อืม ครับ เจ้าของงานไปแล้วแต่ตลาดยังไม่วายนะครับ โอเคครับ แค่นี้นะครับ โชคดีนะสี่ โชคดีนะสี่ โชคดีนะสี่บ๊ายบาย Happy Birthday ครับ Happy Birthday Music นะครับ บ๊ายบายครับ